หมดยัง
เอาเลย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
ช่วยที่ลงที่ครับ
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما وارزقني فهما رب زدني علما وارزقني فهما رب زدني علما وارزقني فهما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
สลาม
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทำให้การถือศีลอดวันนี้ของเราในวันที่แปดวันนี้เข้าวันที่เก้าแล้วนะครับ ของเดือนรอมฎอน ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผม ก็ ครั้งนี้เป็นน่าจะครั้งแรกในชีวิตผมนะ ใช้คำนี้เลยนะ มองไปนี่อัลลอฮุอักบัร รุ่นเดียวกันหมดเลยรุ่นเดียวนะครับ ผมอาจจะไม่แก่นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นี่ครับมีแต่ Shabaab มีแต่วัยรุ่นขออัลลอฮ์ทรงเป็นพยานนะครับอัลลอฮ์จะได้เห็นว่ายังมีวัยรุ่นอีกหลายคนณตอนนี้นะต้องขอบคุณอัลลอฮ์มากๆนะครับแล้วก็ ขอบคุณในความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีวัยรุ่นมาให้ความสนใจมาให้ความสำคัญกับเรื่องของศาสนากันเยอะมากช่วงนี้นะครับ ก็ตอนเช้าเจอครูบัตรไปแล้วรอบหนึ่งตอนนี้ตอนมืดแล้วสามทุ่มก็มาเจออีกรอบหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของวัยรุ่นนะครับที่อยากจะจัดการละหมาดตะเราะเวียห์ขึ้นก็แต่ก็ยังมีการรักษานะครับจำนวนคนที่ไม่ได้เยอะมากนักแล้วก็ได้มาพูดคุยกันในเรื่องของศาสนาก็ไม่บอกแล้วกันบ้านใครอยากรู้จะติดตามเอานะครับก็ขอให้อัลเลาะห์ตะอาลาทรงตอบแทนนะครับความจำเริญให้กับเจ้าของบ้าน
โอเค
ความจำเริญให้กับทุกๆคนนะครับที่เสียสละเวลามานั่งฟังบรรยายแล้วก็มานั่งฟังการนาซิฮัตแล้วก็ได้มาละหมาดตะเราะเวียห์ร่วมกัน เอ่อ รอมฎอน
ได้
แปดถึงเก้าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ บางฮารุนบางฮารุนเป็นไงบ้างครับบวชมาแปดวันแล้ว
อัลฮัมดุลิลละห์ก็
อัลฮัมดุลิลละห์ดี
ดีอินชาอัลลอฮ์
ดีนะครับผมบางทีเป็นไงครับบางทีเพิ่งหายจาก
เรื่องที่สอง เป็นโควิดเหมือนกันเลย
โควิดอ๋อเหมือนกันเลยอัลฮัมดุลิลละห์แต่หายแล้วนะ
ใช่
อ่า
โอเคนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีคนที่ไม่สบายแล้วก็ป่วยเป็นโควิดนะครับแล้วสุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้หายกลับมานะครับ ได้มีโอกาสได้มาถือศีลอดในเดือนรอมฎอนก็อาจจะต้องไปใช้หน่อยมีคนถามคุณมาป่วยในบวชได้ไหมก็รักษาตัวให้หายก่อนอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้เขาเรียกอะไรเข้มกับเราขนาดนั้นเห็นไหมดูความเมตตาของอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ให้มีตึงอัลลอฮ์ให้มีหย่อนอัลลอฮ์บอกว่าบวช จำไว้นะครับการถือศีลอดเราขาดบวชโดยตั้งใจจะไม่บวช ตื่นมาปุ๊บสมมติมะบอกยายา บวชไหมลูกไม่เอาอาม่าวันนี้ขี้เกียจ ไม่มีเหตุอะไรเลยนะไม่อยากบวชและขี้เกียจบวช
อืม
มาทัศนะบอกว่านบีบอกว่าบวชทั้งปีอัลลอฮ์ก็ไม่รับนะครับ
อืม
เพราะไม่เอาแต่ถ้าโอเคมีเหตุดอรูรอถ้ามีดอรูรอแล้วบวชเนี่ยบาปไหมบาปผู้หญิงมาประจำเดือนอยากบวชเงี้ยไม่ได้ ป่วยไม่สบายไม่สบายจริงๆนะไม่ใช่อัลลอฮ์เรารู้ใช่ไหมปวดหัวแม่นึงแต่เล่นเกมนอนกดเกมไม่ทั้งวันเลยอันนั้นคือถ้าป่วยอ่ะคือแย่เลยนะนอนก็แย่อย่างเงี้ยไม่ต้องบวชกินยาพักรักษาตัวดูความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานให้กับเราและเราลองใช้สมองที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับเรานะ
อืม
ตั้งแต่วันที่หนึ่งของเดือนรอมฎอนจนกระทั่งถึงวันนี้ สังเกตไหม ต่างจากบรรยากาศ บรรยากาศเดือนรอมฎอนต่างจากบรรยากาศก่อนเข้ารอมฎอนเลย เอ่อเอาตามสำนักจุฬานะเราเข้าบวชวันอาทิตย์ สังเกตดิวันเสาร์ยังร้อนอยู่เลยยังบรรยากาศแบบลมไม่ค่อยมีแต่พอเข้ารอมฎอนปั๊บวันที่หนึ่งหนาวเลย
เย็นเลย
โอ้โหดูความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลายเป็นหนาวแบบหนาวเลยผมไปอยู่ท่าอิฐ
เย็นเลย มันเปิดแอร์ตรงนั้น
โอ้โหอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
หนาวแบบหนาวเลย
อัลลอฮ์ไม่อยากให้บ่าวของพระองค์ลำบากแล้วดูตั้งแต่แปดวันที่ผ่านมาก็ไม่ได้ร้อนถึงขั้นแบบบวชแย่
อืม
ผมเลยไม่เข้าใจว่าบางคนยังไม่เห็นเดือนเลย เข้าใจใช่ไหมบางคนยังไม่เห็นเดือนคือยังดูดบุหรี่ยังกินข้าวยังอะไรเงี้ยยังมีเวลาอีกยี่สิบกว่าวันนะครับตอบัตตัวซะรีบอะไรตักตวง รีบขมักเขม้นในการทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเยอะๆลองดูนะ ตอนนี้ใครยังไม่เป็นโควิดผมผมยังเป็นแล้ว ใครเป็นแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ใครยังไม่เป็นอัลฮัมดุลิลละห์แต่ลองใช้สมองที่อัลลอฮ์ให้เรานึกนิดนึง ความตายมันใกล้กับเรานิดเดียวเองนะ ความตายมันใกล้กับเรานิดเดียวจริงๆ ถ้าวันนี้เรารอดพ้นมาได้จากการหายจากการเป็นโควิดหรืออะไรก็ตามสุดท้ายแล้วเราก็ยังมาพยองอะครับอหังกากับอัลลอฮ์จะทำไมอะ อย่ามีซีฟ้านี้เด็ดขาด
อืม
ตะกับบรริยะโอ้อวดไม่เอาเด็ดขาดถ้าเราอ่านในประวัติศาสตร์ดูนะ อิบลิสหัวหน้าชัยฏอนเลยทำผิดไหม ผิดนบีอาดัมทำผิดไหมผิดผิดทั้งคู่เลยแต่ทำไมนบีอาดัมถึงไม่ถูกลงโทษให้ลงนรกอะ ร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาเห็นไหมนบีอาดัมบอกกับอัลลอฮ์สำนึกผิด ว่าอัลลอฮ์ครับผมผิดแล้วครับ ผมผิดแล้วยาอัลลอฮ์ไม่ทำแล้วขอโทษนะยาอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ไม่เมตตาฉันแล้วก็หายนะแน่ๆอัลลอฮ์เมตตาแต่อิบลิสบอกกับอัลลอฮ์ว่าไงทำไมอ่ะผิดก็ผิดเอาดิลงก็ลงอัลลอฮ์ไม่ต้องกลัวเลยแล้วมองย้อนกลับไปนะสุดท้าย อิบลิสขอกับอัลลอฮ์ว่า ให้หลอกลวงลูกหลานนบีอาดัมจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์ อัลลอฮ์ให้ไหม ให้ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนอย่างเราถึงไม่ยกมือขอกับอัลลอฮ์ อิบลิสเลวขนาดไหนขออัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ไหม ให้เราเนี่ยคนสุญูดกับอัลลอฮ์ทำไมไม่ขอกับอัลลอฮ์ มีปัญหาอะไรทำไมไม่บอกกับอัลลอฮ์ล่ะ ถูกไหมอยากได้อะไรบอกกับอัลลอฮ์วันนี้ครับ ละหมาดร้อนไหมร้อนพัดลมมีอยู่สองตัวแต่เจ้าของบ้านบริการดี แต่สิ่งหนึ่งที่มันได้และสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ผมผมใช้คำว่า มันมีความสุขที่สุดคือวันนี้เราได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์จำไว้อย่างหนึ่งนะครับวันนี้เอาสบายๆนะ คำว่าคำว่าญะมาอะห์ครับ ญะมาอะห์มีความสำคัญกับชีวิตคนที่เป็นมุสลิมมากๆนะ พยายามนะครับยิ่งเป็นวัยรุ่นแบบเนี้ยยิ่งเป็นวัยรุ่นแบบเนี้ยพยายามหาญะมาอะห์ดีๆอยู่ ถึงหน้าตาจะไม่ค่อยดีแต่ญะมาอะห์ดีอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้คนบางคนหาญะมาอะห์อีกแบบนึงอยู่นบีเคยบอกใช่ไหม ถ้าให้เราคบกับคนที่ขายน้ำหอมแต่อันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะไม่ได้บอกว่าอีกคนนึงไม่ดีไม่ใช่นะ ต่อให้เราไม่ซื้อน้ำหอมกลิ่นหอมยังไงก็ติดเสื้อเรา ถูกไหมแต่ถ้าเราไปคบกับคนเผาถ่านกลิ่นถ่านก็จะติดเสื้อเรา ถูกป่ะ ลองดูดิลองดูนะ มีผู้หญิงอยู่คนนึงไม่เคยแต่งหน้าเลยครับชีวิตเนี่ยไม่เคยแต่งหน้าเลย ลองจับไปอยู่กับแก๊งนางฟ้าดิเขาเรียกแก๊งนางฟ้าใช่ไหมแต่งหน้าทั้งแก๊งกูแบบมีคำถาม ห้าคนน่ะแก๊งนางฟ้าจะตามหนึ่งคน หรือหนึ่งคนจะตามแก๊งนางฟ้า
หนึ่งคน
หนึ่งคนนี่คนนี้แต่งหน้าเก่งเลยโอ้โหไปอยู่ได้สักเดือนหนึ่งอ่ะโอ้โหคนนี้เป็นอะไรนะ beauty blogger มาแต่งเหมือนกัน วันนี้เราอยากอีมานเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เราไม่หาจะมาอ้าดีๆอยู่เนี่ยให้มาเยอะแยะเลย นะครับผมหาจะมาอ้าดีๆอยู่พยายามเกาะกลุ่มการหาเฮ้ยมีอะไรมีไลน์สมัยนี้มีไลน์อย่าเอาไลน์ไปคุยกับสาวอย่างเดียวไม่ได้ รอ ยายาบางดีนมาคารุนคุมัดครับมีละหมาดที่ไหนคืนนี้มีจัดบรรยายไหมเอ้ยเอ่อบรรยายตรงนี้มีไหมสุเหร่าไหมหาจะมามาแก้บวชด้วยกันไหมหาจะมาถูกไหมถ้าสามารถมาได้ไม่ติดธุระอะไรว่างมารวมกันได้พูดคุยเรื่องศาสนาคนบางคนเชื่อไหมผมเคยมีโอกาสได้คุยกับคนบางคน แย่มากๆแย่หมายความว่ามันจะมีช่วงโควิดอยู่ช่วงหนึ่งที่สุเหร่าปิดนะครับ บางคนอ่ะพอเวลาไม่ได้ฟังศาสนา ไม่ได้ฟังบรรยายหรือไม่ได้อะไรแบบเนี้ยบางทีมันดิ่งดิ่ง วันหนึ่งแย่มากๆไปเปิดบรรยายฟังมาคุยกับครูหมัดหรือจังหวะวันศุกร์พอดีได้ฟังคุตบะห์แค่นิดเดียวชีวิตพลิกเลย พลังมากำลังใจมาเพราะการนาซิฮัตพูดคุยในศาสนาเราไม่ได้คุยเรื่องโดเรมอนนะครับเข้าใจใช่ไหมอันนี้เราคุยเรื่องอัลลอฮ์คุยเรื่องความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์คุยทำยังไงก็ได้ให้หัวใจของเราทวินหา ในการกลับเนื้อกลับตัว วันนี้ค่าเฉลี่ยที่ผมนั่งอยู่ในในที่นี้ไม่รวมผมนะน่าจะอายุน่าจะไม่เกินยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อัลฮัมดุลิลละห์นะครับบางคนบอกว่าทำไม อยากลอง บางครั้งเราไม่ต้องลองอะไรสักทุกเรื่องก็ได้ ถูกไหมวันนี้อัลเลาะห์ตะอาลาดึงเราให้เราเข้าใกล้ในหนทางของอัลเลาะห์อย่า พอเวลาเราเคยว่ายน้ำใช่ไหม พอเวลาเราเล่นทะเลอะครับ บางครั้งเพลินๆเพลินๆเพลินๆนะ เงยหน้ามาอีกทีโอ้โหไกลจากฝั่งมากเลย ไกลจากฝั่ง มากๆพอบางครั้งเราจะว่ายกลับบางทีมันเหนื่อย วันนี้อัลเลาะห์ตะอาลาให้เรามีโอกาสได้ใกล้ฝั่งแล้ว อย่าทำพยายามตัวเองให้ไกลออกไปจากอัลเลาะห์และทุกครั้ง และบางครั้งถ้ามันต้องตายในสภาพที่ปฏิเสธศรัทธาสุดท้ายแล้วยังไงก็ไม่คุ้ม ในในหนึ่งบ้านยิ่งเราเป็นลูกนะเตือนมะเตือนป๋าเตือนใครก็ได้มันไม่มีใครดีซะทั้งหมด มันไม่มีใครดีซะหมดแต่ถ้ามีดีสักหนึ่งคนเตือนอีกซะทั้งหมดมันก็จะดีครับ สุดท้ายฝากเอาไว้นะครับ คนบางคน ปรับปรุงดุนยาเพื่อให้ดุนยาดีขึ้น บางคนยอมเปลี่ยนทั้งชื่อเปลี่ยนทั้งทั้งนามสกุลดูซึ่งอิสลามไม่ได้ในเรื่องพวกแบบนี้ถูกไหมทำยังไงให้ปัง ใส่โต๊ะยังไงให้วันนี้ บรรยายเยอะอย่างเงี้ยสมมุตินะครับทำยังไงให้อย่างนี้เยอะเรายอมปรับดุนยาเพื่อให้ดุนยามันดีขึ้นสตังเข้าขึ้นโอ้โหเปลี่ยนหมดเลย แต่คนที่เป็นผู้ศรัทธาจะไม่ทำอย่างนั้นวันนี้เราจะพยายามทำยังไงให้ดุนยาเพื่ออาคิเราะห์ดีขึ้น เราทำยังไงก็ได้เพื่อให้อาคิเราะห์ของเราดีขึ้นดุนยาปั่นจักรยานก็ไม่ต้องซีเรียสขับเบนซ์เก่าๆก็ไม่ต้องซีเรียสเข็นมั่งอะไรมั่งก็ไม่ต้องซีเรียสมีขับก็อัลฮัมดุลิลละห์แล้วมีเสื้อผ้าใส่ แค่ไม่โป๊ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์แล้วใช่ไหมโทรศัพท์ธรรมดาไม่ต้อง iPhone ก็ได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์แล้วแต่อาคิเราะห์ต้องสวยมีประโยคนึงเราชอบพูดกันเสมอครับ ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ ชีวิตนี้เราเลือกเกิดไม่ได้ฮารูนอยากหล่อเหมือนครูมัดทำไม่ได้อดอดไปถูกไหมอยากคนนี้อยากเป็นเหมือนคนนั้นเป็นไม่ได้แต่อาคิเราะห์โลกหน้าเราสามารถ เลือกได้เราทำอาคิเราะห์ให้ดีได้ นั่นจึงหมายความว่าอาคิเราะห์โลกหน้าเราใช้ประโยคนี้ไม่ได้ดังนั้นจงทำอาคิเราะห์ให้ดีเพราะถ้าถึงวันนั้น อิบลิสจะปาใสขึ้นคุตบะห์เหมือนกัน ก่อนจะลงนรก อิบลิสขึ้นคุตบะห์ครับปาใส ผมพูดไม่เพราะผมขอมาอัฟนะแต่พูดประมาณนี้เพราะอิบลิสคงไม่พูดสวัสดีครับผมอิบลิสนะครับคงก็คงไม่ใช่ใช้สำนวนนี้ ภาษาไทยเข้าใจง่ายๆคือ อย่าว่ากู โง่ตามกูเองดังนั้นปะเราไปลงนรกของอัลลอฮ์กันและนรกของอัลลอฮ์ไม่ได้เหมือนที่เราดูในโทรทัศน์นะครับ อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เบาสุดในนรกคือใส่รองเท้าแตะที่สมองเดือดนะครับ และอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะไม่ทำให้เราชินน่ะเข้าใจไหมมีบางคนถามเคยถามว่าครูมา ชัยฏอนถูกสร้างมาจากไฟ โดนลงโทษด้วยกับไฟมันจะเจ็บยังไง อ่ามีบางคนไปถามเช็คเช็คหยิบ control น้ำไอ้แก้วแบบที่บางยาให้กินน้ำเมื่อกี้หวดไปที่หัวปังโอ้โหเจ็บเลย แล้วคนนั้นก็ถามว่าตีหัวฉันทำไมเชคบอกว่า control น้ำสร้างมาจากอะไร
ยินยิน
ดินแล้วมนุษย์ถูกสร้างมาจากอะไร
ยิน
ดินเจ็บปะล่ะเลือดอาบเลยไม่ต้องห่วงนรกของอัลลอฮ์น่ากลัว รุนแรง รุนแรงจริงๆ ถ้าเราไปอ่านนะ เราจะรู้เลยว่านรกของดังนั้นอย่าไปเฉียดครับไม่ใช่เรื่องตลกแล้วพยายามพยายามทำตัวเองยังไงก็ได้ให้ห่างไกลจากไฟนรกของอัลลอฮ์ให้มากที่สุดวันนี้นะครับรู้สึกดีใจแล้วก็เมื่อมองไปอัลฮัมดุลิลละห์มีคนรุ่นใหม่ในปากลัดหลายๆคนที่พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมีสถานที่ตอนนี้เพิ่มมาหลายกลุ่มมากเพื่อที่จะให้บรรยากาศจากเดือนรอมฎอนและอีกเดือนต่อไปดีขึ้นมีสถานที่ให้เราแสวงหาวิชาความรู้เยอะมากขึ้นนะครับมาได้มาได้ถ้าวันหนึ่งสถานที่นี้ได้เปิดบรรยายก็จะมีเพิ่มอีกอัลฮัมดุลิลละห์อินชาอัลลอฮ์นะครับช่วยๆกันนะครับแล้วหวังว่าวัยรุ่นอย่างเราจะทำให้อัลลอฮ์เห็นว่าอัลลอฮ์ครับมองลงมา มีวัยรุ่นอยู่อีกกลุ่มหนึ่งที่พยายามทำเพื่ออัลลอฮ์ตาลาและขอให้มีชื่อทุกคนที่นั่งในนี้อยู่ในนั้นและขอให้อัลลอฮ์ตาลาชมเรา กับบรรดามาลาอิกะฮ์ว่าฉันรักคนกลุ่มนี้ขอให้เราเป็นคนกลุ่มนั้นเอียอาเมนอินชาอัลลอฮ์
อามี
Insya
วันนี้เอาแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าโอกาสหน้าบางยายาหรือหลายๆคนเชิญมาอีกก็อยากให้มารวมตัวกันนะครับแต่เผื่อคราวหน้าอาจจะเปลี่ยนเป็นแอร์ก็ได้อินชาอัลลอฮ์อามีนดูอานะครับวันนี้เอาแต่เพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ว่า
Allah.